ไพโรจน์วงโตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์นะครับตำแหน่งนะครับผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายตลาด
มองกล้องนี้
นะครับ ก็ที่ไปที่มานะครับของ โครงการสนับสนุนการจัดหาปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยที่มาที่ไปก็ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง นะครับก็ผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับ ให้ลดต้นทุนให้แก่สมาชิกโดยผ่านงบมาทางสหกรณ์จังหวัด นะครับสหกรณ์จังหวัดชัยนาทนะครับ ได้รับการสนับสนุนเงินทุนนะครับจากธนาคารธกสสาขาชัยนาท โดยใช้ดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ นะครับ ในวงเงินที่เราทำมานะครับประมาณสี่ล้านแปด นะครับได้ดำเนินงาน นะครับสร้างโรงงานปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ก่อนที่เราจะผลิตนะครับสร้างโรงงานมาก็มีหลายอย่างที่เราจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็วัตถุ นะครับประสงค์ของกรมวิชาการด้านปุ๋ยสั่งตัดก็คือต้องหนึ่ง ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตสูตรซึ่งสหกรณ์เมืองชัยนาทเนี่ย ก็ได้สำรวจ นะครับสมาชิกเขตอำเภอเมืองแล้วก็สอบถามที่พัฒนาที่ดินว่าในเขตอำเภอเมืองเราเนี่ย นะครับ ใช้ปุ๋ยสูตรอะไร ส่วนมากนะครับก็มาลงตัวที่สมาชิกยอดที่เราเคยจำหน่ายปุ๋ยของท้องตลาดทั่วไป ก็มีด้วยกันสี่สูตรด้วยกันนะครับสูตรแรกก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ซึ่งใช้กันทั่วไปนะครับพอสูตรสองเนี่ยก็เป็นสูตรที่ ต่ำนะครับที่สำหรับดินที่ลุ่มจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเราก็ใช้ สิบหก แปด แปด นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือสูตรปานกลางนะครับที่เรา นะครับนำมาจำหน่ายนะครับแล้วเราคาดว่าจะผลิตนะครับตอบสนอง นะครับของสมาชิกใช้ก็คือ สิบหก สิบหก แปด นะครับและสูตรสุดท้ายนะครับซึ่งจะได้ผลผลิต นะครับก็คือใช้ สิบห้า เจ็ดสิบแปด รวมทั้งหมดสหกรณ์เมืองชัยนาทก็ได้ขออนุญาตจากกรมวิชาการ ผลิตสี่สูตรด้วยกัน นะครับ เอ่อตอนนี้ ที่มาที่ไปนะครับของการดำเนินงานเนี่ยครับ ว่าเราจะได้ผลิตปุ๋ยทั้งสี่สูตรเนี่ย นะครับอย่างที่พูดย้อนมาที่ตั้งแต่ปีหกหนึ่งก็จะผลิตมาก็ร่วมปีหกสองกับหกสาม นะครับกว่าจะผลิตก็ขออนุญาตแบรนด์เราต้องใช้แบรนด์ของตัวเอง ซึ่งเราก็ ผ่านทางพาณิชย์จังหวัด นะครับขออนุญาตใช้แบรนด์เป็นของตัวเองก็คือแบรนด์รถเกี่ยว ข้าวที่ใช้ในปัจจุบันนี้ นะครับซึ่งเรากว่าจะได้มาก็ใช้เวลาพอสมควร นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ณวันนี้นะครับ เอ่อก็เป็นผลสำเร็จคือเราใช้สูตรของเราเองแบรนด์ของเราเอง ผลิตจำหน่ายให้กับเกษตรกร ซึ่งแบ่งเบาภาระต้นทุนการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีที่ซื้อจากตลาดนะครับซึ่งแต่ละสูตรนะครับเอ่อลดต้นทุนได้นะครับตั้งแต่เอ่อ แปดสิบบาทถึงสามร้อยบาท นะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ เกษตรกรได้ลดต้นทุน เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นปีแห่งที่ปุ๋ยราคาแพงที่สุด นะครับซึ่งเราตอนนี้เราจำหน่ายในราคาที่ นะครับต่างตลาดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นะครับก็คือสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ย นะครับเอ่อตลาดนะครับตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งเราจำหน่ายอยู่ที่หกร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบบาท นะครับซึ่งต่างกับตลาดพอสมควร แล้วก็ สิบหก สิบหก แปด ก็เหมือนกันครับเอ่อเราก็ ผลิต นะครับเพื่อตอบสนองของเกษตรกรเนี่ยก็ลดต้นทุนเช่นเดียวกันเพราะเราขาย ราคาเดียวกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ สิบห้า เจ็ดสิบแปด ก็เช่นเดียวกันเราขายราคา เก้าร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันครับ นะครับถามว่าเกษตรกรพอใจไหม นะครับ ปีนี้เป็นปีที่เกษตรกรหันมาซื้อปุ๋ยเราเองเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูจากการที่เราซื้อจาก ร้านค้าหรือตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ดังๆนะครับ ปรากฏว่าเราซื้อมาจำหน่ายน้อย นะครับในเมื่อเราผลิตแล้วเราจำหน่ายเองเนี่ยครับ แล้วถามว่าผลประโยชน์และคุณภาพได้ไหม นะครับก็มีทาง นะครับสารวัตรเกษตรก็เข้ามาตรวจสอบว่าการผลิตถูกต้องไหมการขออนุญาตถูกต้องไหมใช้แบรนด์ขออนุญาตแบรนด์ถูกต้องไหม ก็ปรากฏว่าทางสหกรณ์เมืองชัยนาทได้ผ่านตรงนั้นมาแล้ว จุดหนึ่งนะครับตอนนี้เกษตรกรที่เรา เริ่มผลิตตั้งแต่ปีหกสอง ถึงปัจจุบันเนี่ยเราสำรวจเบื้องต้นแล้วว่า คนที่เคยใช้ นะครับก็กลับมาใช้อีก แล้วก็มียอดสมาชิก เข้ามาซื้อเพิ่มเติมเพิ่ม นะครับเพิ่มมากกว่าปีแรกๆนะครับ นะครับแล้วก็เราไปออกประชุมกลุ่มเนี่ยนะครับ หรือประชุมใหญ่เนี่ยเราก็สอบถามส่วนใหญ่จะสอบถามในที่ประชุมกลุ่มว่าการรถเกี่ยวที่สหกรณ์ผลิตสี่สูตรเนี่ย นะครับเป็นไงบ้างนะครับใช้แล้วได้ผลไหม นะครับก็ปรากฏว่าได้การตอบรับที่ดีบอกใช้ดีนะครับแล้วปีนี้จะปีหน้าจะใช้ต่อ นะครับก็เป็นปรากฏตัวเลขนะครับสมมติปีหกสามเนี่ย เราผลิตไว้ประมาณ พอไปปลายปีแล้วพันหกสองทับหกสามเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัน นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ลูกปรากฏว่าเราขายหมด นะครับแต่ผลิตมาถึงปีหกสามทับหกสี่เนี่ย เราก็ผลิตและจำหน่ายนะครับเพราะเพราะช่วงช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่ เอ่อคาบเกี่ยวฤดูแล้งอาจจะจำหน่ายได้น้อยหน่อย นะครับจำหน่ายได้น้อยหน่อยน้อยกว่าปกตินะครับพอมาปีหกห้าเนี่ยหกสี่ทับหกห้าเนี่ย เราผลิต เพื่อตอบสนองเกษตรกรหรือสมาชิกเราประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตัน ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ สามหมื่นสองพัน กว่าลูก นะครับซึ่งเราจำหน่ายมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เออก็เป็นที่พึงพอใจของเกษตรกรแล้วราคาก็เป็นสิ่งที่ตอบรับ เพราะพอมองเห็นเมื่อสักสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีพ่อค้าสหกรณ์บางสหกรณ์มาขอแบ่งซื้อเรา นะครับทางผมก็ปรึกษาทางผู้บริหารและไม่ว่าประธานผู้จัดการ ก็คุยกันว่าเราไม่ขายผู้คนภายนอก เรา ขอเป็นว่าถ้าอยากจะมาซื้อก็ให้สมัครมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ นะครับเราขอดูแลสมาชิกสหกรณ์เป็นหลักก่อน นะครับซึ่งปีนี้ก็เกินคาด นะครับเราเพิ่มผลิตเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดปีที่ผ่านๆมาปรากฏว่าเราขาย แล้วปัจจุบันเหลือน้อยที่สุด นะครับเหลือประมาณจะไม่ถึงสิบตันด้วยซ้ำไป คาดว่าหมดฤดู นาปีนะครับ น่าจะไปจบที่ประมาณสิ้นเดือนพฤษภา ครับต้นมิถุนาเนี่ยคาดว่าจะไม่มีใครทำแล้วหมดฤดู การทำนาก็คาดว่าปุ๋ยของเราก็จะหมดพอดี นะครับ ก็เอาไว้สักเพียงพอเท่านี้ก่อน นะครับ